Movie Shake.
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจโลธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับมาที่ภาพยนตร์ชีวประวัติของ Marilyn Monroe เรื่อง Blonde ของทาง Netflix กันบ้างนะครับจากตัวอย่างหนังที่ออกมาเนี่ยหลายคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า Ana De Armas มีเสน่ห์และมีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับตำนาน sexy star อย่าง Marilyn Monroe มากๆเลยแหละครับภาพยนตร์เรื่อง Blonde ครับดัดแปลงมาจากหนังสือนวนิยายของจอยส์แคโรโอสซึ่งหลังจาก teaser ถูกปล่อยออกมาครับก็มีเสียงวิจารณ์ออกมาเรื่องสำเนียงคิวบาที่ออกจะไม่เหมือนชาวอเมริกันแต่หลายๆฝ่ายครับก็ออกมาปกป้องว่าการรับบทเป็น sexy star ระดับตำนานนั้นถ้าจะให้เหมือนซะทุกอย่างเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากครับถึงแม้ว่าสำเนียงอาจจะไม่เหมือนไปบ้างแต่เธอเนี่ยก็มีรูปลักษณ์ท่าทางและเสน่ห์ที่ใกล้เคียงมากๆครับนอกจากนี้แบรด พิตต์ผู้เป็นหนึ่งในกรรมการผู้สร้างภาพยนตร์เรื่อง Blonde ยังได้ออกมากล่าวชม Ana De Armas อีกนะครับว่าเสน่ห์ในการแสดงของเธอนั้นเนี่ยน่าเหลือเชื่อซึ่งยังบอกอีกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครับมีแผนจะสร้างมาเป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้วจนกระทั่งได้พบกับนักแสดงหญิงคนนี้จึงทำมันออกมาได้ซึ่ง Blonde เนี่ยมีกำหนดฉายผ่านทาง Netflix ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่กำลังจะถึงนี้ครับเอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลดได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.